จินตนิยายภารตะ ศิวาราตรี บทประพันธ์ของพนมเทียน บทที่สามสิบห้า สหายเก่า พร้อมกันสมไม้ก็ไหวยวบด้วยการเหยียบย่ำหนักๆเข้ามาผู้ที่ปรากฏกายขึ้นเป็นบุรุษฉกรรจ์มิลักขะในเครื่องแต่งกายรัดกุมติดตามมาด้วยสหายในเครื่องแต่งกายคล้ายกันกอดอกยืนเสยะยิ้มอยู่ทั้งสองร่างที่ปรากฏขึ้นขัดขวางการขู่เข็นนั้นสูงตระหง่านกำยำมิด้อยไปกว่าร่างของสินธุที่สวนเสไป กูเวนได้โอกาสก็ตะลีตะลาลุกขึ้นร้องว่า จับมันมันจะปล้นทรัพย์จากข้าเร็วจับไอ้ผู้ร้าย และแล้วก็ออกวิ่งหนีเอาตัวรอดไปโดยเร็วคงเหลือไว้แต่สินธุและสองบุรุษที่ผุดขึ้นแทรกอย่างกระทันหันสินธุนั้นไม่ได้เอาใจใส่กับร่างกำยำทั้งสองที่กอดอกคุมเชิงอยู่เลยพอตั้งตัวติดก็เพ่นผลจะติดตามกูเวนไปแต่ถูกปัดเท้าเซขมำไปเบื้องหน้าจึงกระชากดาบจากข้างเอวปราดจากฝักด้วยอาการที่บอกชัดถึงการต่อสู้นี้เสียงหัวเราะขบขันสนุกสนานดังมาจากบุรุษทั้งสองคนหนึ่งถอยไปยืนพิงต้นอโศกอย่างสบายใจอีกคนหนึ่งยืนเฉยมองดูการเคลื่อนเข้ามาอย่างหมายพิฆาตของสินธุอย่างไม่สะทกสะท้านพอดาบในมือของวานิชมิลักขะในร่างปลอมแปลงเป็นอารยันขวดกระหน่ำลงมาก็ก้มศีรษะลงหลบแล้วใช้เท้ายันเซไปพลางหัวเราะร่า สำคัญสำคัญ <laughs> ฮ่าฮ่าจงฝันแบบนี้มันแบบของมิลักขะนี่ว่าเจ้าจะใช้ได้ก็แต่พวกอารยันเช่นเจ้าเท่านั้นจะมีวันใช้ได้เลยกับมิลักขะเช่นข้าดีละเมื่อครู่นี้เจ้าขู่เข็นตาเฒ่าผู้นั้นจะด้วยประสงค์อันใดก็ตามทีบัดนี้มันถึงคราวเจ้าบ้างแล้ว พร้อมกันบุรุษร่างใหญ่ก็ปรีเข้าหาสินธุในวานิชหลวมตัวแทงสุดเหยียดจึงถลำเพราะฝ่ายตรงข้ามพลิ้วกายหลบปลายดาบและตวัดจับไว้ได้ในระยะประชิดด้วยความจัดเจนว่องไวในลักษณะของจับสิงรั้งใบหน้าของสินธุจนแหงนเงยพลางกระซิบถามปนหัวเราะเจ้าเป็นใครบอกมาไม่ข้าจะหักคอเจ้าเสียประสงค์อันใดจึงขู่เข็นเอากับมิลักขาเท่าผู้นั้น ยังมิทันที่ฝ่ายจับจะพูดขาดคำก็ถูกพลิกฟาดอย่างรวดเร็วด้วยความจัดเจนในการต่อสู้มิแพ้กันลอยข้ามศีรษะไปนอนกลิ้งอยู่กับพื้นพอทรงกายลุกขึ้นได้ด้วยความมึนงงเพราะคาดมิถึงในพิษสงก็พบกับปลายดาบขาวเป็นมันวับกลางแสงดาวดิ่งเข้ามาจึงกระชากดาบออกจากฝักปิดป้องดังนั้นการต่อสู้ด้วยดาบต่อดาบจึงอุบัติขึ้นอย่างดุดันและว่องไวเสียงกระทบฉาดฉับที่ระรัวผู้ไม้ข้างเคียงขาดกระจุวินาศด้วยการโจรฟันพลาดเป้าหมายทั้งคู่คล่องแคล่วและจัดเจนทัดเทียมกันยิ่งนักต่างคนต่างมิคาดฝันมาก่อนว่าจะได้มาเผชิญกับคู่ต่อสู้ที่เต็มไปด้วยฝีมือและชั้นเชิงใกล้เคียงกันอย่างมิคาดฝันเช่นนี้ คมดาบฉวัดเฉวียนเป็นเงาวับบุดหวิดที่จะดื่มเลือดของกันและกันอยู่ตลอดเวลา ภาพของการประดาบระหว่างสองบุรุษที่ต่างก็มีประจักษ์ชัดถึงจุดประสงค์ของกันและกันนอกจากจะมีความรู้สึกที่มิตรงกันขึ้นเพียงชั่วขณะดำเนินไปอย่างเลือดเดือดและหวาดสยองยิ่งนัก ผู้ที่ชักดาบทีหลังนั้นแรกๆก็ประมาทและผ่อนฝีมือประหนึ่งจะยาวเล่นแต่เห็นฝีมือดาบราวกับจักรผันที่โจมฟันมาตามแบบมิลักขะก็เฉลียวใจยิ่งนักระคนกับความฉงนสนเท่ทวีขึ้นเป็นลำดับเพราะคิดไม่ถึงมาก่อนว่าจะได้เผชิญกับผู้ต่อสู้ที่พราวไปด้วยเล่ห์เหลี่ยมการต่อสู้อันเชี่ยวชาญและจัดแจงสำแดงชัดว่าได้ผ่านการฝึกปรือและใช้มาอย่างดีเลิศจึงระมัดระวังกายขึ้นทุกขณะ ส่วนสินธุในวานนี้ประหลาดก็เช่นเดียวกันเมื่อแรกมั่นใจว่าเพียงดาบสองหรือสามเป็นอย่างมากคงเผด็จศึกได้เรียบร้อยและอย่าว่าแต่หนึ่งหรือสองคนที่รายล้อมอยู่เบื้องหน้าเลยแม้สักร้อยที่ประดังเข้ามาก็จะบั่นให้ยับลงในพริบตาการกลับปรากฏว่าผู้ขัดขวางการกระทำของตนนั้นกลับพราวไปด้วยฝีมือดาบอันเกรียงไกรฉลาดด้วยไหวพริบและว่องไวปราดเปรียวไปด้วยพลังยิ่งกระสับกระส่ายยิ่งนักระดมกำลังจู่โจมเต็มที่เพื่อที่จะติดตามกูเวนต่อไปแต่ก็มิอาจที่จะหลุดพ้นจากการต่อสู้ไปได้ ครั้งหนึ่งฝ่ายขัดขวางแทงเฉี่ยวผ้าคลุมหน้าของสินธุขาดติดปลายดาบปลิวไปซึ่งเป็นขณะเดียวกันกับที่สินธุควงดาบกดดาบปรปักไว้และใช้เท้าถีบยานร่างนั้นพังงะเข้าไปในซุ้มโยธกากิ่งไม้เกี่ยวกระชากผ้าคลุมหน้าออกจากแสงเดือนและความสว่างจางๆที่ทอดมาจากประทีปชวาลากลางสนามคลีส่องให้เห็นใบหน้าของกันและกันถนัดทั้งสองตะลึงร้องอุทานออกมาพร้อมกัน เฮ้ยนกุลาวรุษ ร่างที่จู่โจมเข้าขัดขวางถูกเรียกว่านกุลาส่วนอารยันปลอมที่ขู่เข็นกุเวนเมื่อครู่นี้ใครๆก็รู้จักในนามของสินธุในวานิชค้าลูกสัตว์ถูกร้องทักว่าวรุษแล้วทั้งสองฝ่ายก็จังงังอยู่เช่นนั้นด้วยความอัศจรรย์ใจเป็นล้นพ้นสินธุได้สติก่อนสะอึกเข้ามาพอดีกับที่ปลายดาบของนักกุลาชี้ดิ่งตรงลำคอพร้อมกับเสียงห้าวแหบหยุดเข้ามาใกล้ข้าอีกเพียงก้าวเดียวมิข้าก็ท่านเป็นศพนักกุลาสินธุอุทานสถานสั่นนักกุลาก้มศีรษะให้ยิ้มเสยะตอบว่าเป็นเกียรติแก่ข้านักท่านขุนพลวรุษเอ้ยที่ยังอุตส่าห์จำขุนโจรนักกุลาแห่งผาสิงคำลนผู้นี้ได้แม้ว่าเทวทหะแห่งมิลักขะจะได้ถล่มลงเช่นไรทั้งข้าและท่านก็ยังคงเหลือชีวิตอยู่เพื่อที่จะได้พบกันอีกเหมือนจะสร้างบุญร่วมกันฮ่าฮ่าดีใจข้านักไม่นึกเลยว่าจะได้พบยอดทหารมิลักขะแห่งชาตะเวทอีกทั้งทั้งที่จากหน้ากันไปเสียกว่ายี่สิบฤดูกาล สินธุนิ่งอั้นอยู่นานในที่สุดก็เอ่ยขึ้นด้วยเสียงลึกว่าดูก่อนขุนโจรเดรัจฉีผู้ลือพิภพข้าเองก็ไม่เคยคิดมาก่อนเช่นกันว่าจะได้เผชิญเจ้าอย่างบังเอิญเช่นนี้ และก็ในสภาพที่พิลึกเช่นนี้ด้วยใช่หรือไม่ข้าหมายถึงทั้งข้าและท่าน นักกุลาย้อนถามแววตายังเป็นประกายแวววาวระมัดระวังตัวทุกฝีก้าว เจ้าเข้ามาในพระนครเทวทหะเพื่อประสงค์อันใด นักกุลาหัวเราะขึ้นบนฟ้ารีดวงตาลงเย้ย ก็ท่านขุนพลวรุษเล่าเร่เข้ามาในพระนครเทวทหะเดิมของท่านด้วยกลใดถ้าข้าเป็นท่านจะไม่ยอมเหยียบย่างมาบนแผ่นดินที่ละเลงไปด้วยเลือดบรรพบุรุษเช่นนี้อีกเลยในเมื่อข้ายังมีชีวิตอยู่อย่างผู้ปราชัยแต่ท่านขุนพลคงจะลืมความหลังครั้งกระโน้นเสียแล้วกระมังเพราะข้าเองถึงแม้จะเป็นโจรป่าก็พอจะรู้ข่าวอยู่บ้างดอกว่ายอดทหารมิลักขะแห่งชาตเวทผู้ล่วงลับบัดนี้ลืมสัญชาติเดิมไปแล้วแปรพักไปสวามิภักดิ์รับใช้สหัสเดชาจักรพรรดิอารยันแห่งลุ่มน้ำยมุนาและปลอมแปลงมาเป็นจารบุรุษอยู่ในแผ่นดินของพิษณุมหาราชเพื่อหวังอมิตรลาภสักการ สินธุฝืนหัวเราะแผ่วเบาจ้องมองดูขุนโจรเดรัจฉีแน่วแน่ เจ้าจะเข้าใจเช่นไรก็ตามทีเถอะ แต่ข้ากระทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อชนเผ่ามิเลียขะทั้งชาติไม่ใช่เพื่อใครอื่นทั้งสิ้นและเจ้าก็คงจะเช่นเดียวกันเกี่ยวกับความรู้สึกแห่งการกอบกู้เผ่าพันธุ์ครั้งนี้มันเป็นสายเลือดรุนแรงที่เดือดพล่านอยู่ในกายของมิลักขะทุกชีวิตแม้ว่าข้าและเจ้าจะเคยเป็นปราปักษ์มาก่อนเก่าด้วยเหตุที่เจ้าเป็นขุนโจรแห่งผาสิงคำรนและข้าเป็นขุนทัพแห่งชาตเวทผู้จะต้องปราบปรามแต่มาบัดนี้สภาวะเช่นนั้นไม่ได้มีอยู่กับเราทั้งสองทว่ามีอยู่สิ่งเดียวเท่านั้นคือเจ้าและข้าต่างก็เป็นมิลักขะที่จะต้องกู้ชาติ นักกุลายักไหล่ตวัดดาบในมือวนเล่นสายตาที่มองดูสินธุไม่มีความไว้วางใจตอบว่าสหายเอ๋ยวิสัยโจรนั้นน่ะยากนักที่จะลวงให้ตายใจด้วยกลอุบายใดๆทั้งสิ้นข้าไม่เคยไว้วางใจใครมาก่อนเลยและหัวของข้าก็มีรางวัลพอที่จะให้ความสบายแก่ท่านไปได้จนตลอดชีพไม่ว่าท่านจะนำไปมอบให้แก่พิษณุมหาราชหรือสหัสเดชาจึงดังนี้แลเราต่างคนต่างแยกทางกันเถิดอย่าได้ขยับเข้ามาใกล้ข้าเลยแม้แต่สักก้าวท่านเองก็ได้ตระหนักดีอยู่แล้วว่าดาบของนักกุลาฟันทุกสิ่งทุกอย่างขาดสะบั้นลงได้แม้กระทั่งเศวตฉัตรของอธิราชเจ้าแล้วไม่เคยอ่อนให้แก่ใครเลยส่วนดาบของท่านข้าก็แจ้งดีอยู่ว่าคมกริบนักมิฉะนั้นฉะไหนเลยจะยังเหลือชีวิตรอดพ้นจากน้ำมืออารยันมาได้จนบัดนี้ข้ามีธุรกิจที่จะพึงกระทำณเทวทหานี้ส่วนท่านก็มีธุรกิจของท่านเราต่างคนต่างจากกันเถิด นกุลาก้มศีรษะให้น้อยๆและโบกมือกับสมุนสนิทถอยอย่างระมัดระวังเข้าไปทางพุ่มไม้ใหญ่สินธุตะโกนเรียกชื่อขุนโจรเดียรถีอีกครั้งหนึ่งแต่นกุลาหัวเราะโบกมืออำลาโดยไม่ยอมฟังเสียงใดๆทั้งสิ้นหายลับไปในบัดดล บทที่สามสิบหก นางนกป่า ทัศยุนั้นเมื่อเที่ยวตระเวนค้นหาบิดาจนทั่วแล้วไม่พบก็มุ่งกลับเคหะของตนอย่างร้อนใจพอเปิดประตูเข้าไปก็เห็นเงาประเปรียวเงาหนึ่งค้นหาอะไรอยู่ที่แคร่ของบิดามองเห็นได้รางๆจากแสงจันทร์พอได้สดับเสียงประตูเปิดก็วิ่งปราดประหนึ่งอาการเพ่นของกระต่ายป่าตรงไปที่หน้าต่างราชาแห่งวณิพกประหลาดใจยิ่งนักร้องทักก้องว่าเฮ้ยนั่นใครหยุด พร้อมกันกับเสียงตะโกนความว่องไวประจำสัญชาตญาณกระทำให้ทัศยุกระชากมีดสั้นประจำตัวขว้างอย่างแม่นยำไปที่ร่างนั้นโดยทันทีคมมีดปลิวหวือไปปักอยู่กับผนังริมหน้าต่างทะลุติดชายเสื้อของแขกในยามวิกาลที่เข้ามาเยี่ยมเยือนเป็นผลให้ชะงักติดสลักอยู่ตรงนั้นมิอาจจะเพ่นพ้นหน้าต่างไปได้พอดีกับที่ทัศยุปราดถึงตัวกระชากร่างนั้นกลับคืนเข้ามาในห้องได้พร้อมกับเสียงคำรามถาม เจ้าเป็นใครและเข้ามาในเคหะของข้าด้วยประสงค์อันใด ดวงตาตื่นเป็นประกายรับแสงจันทร์ทั้งคู่ที่จ้องแจ๋วตอบมาในระยะใกล้นั้นทำให้ทัศยุงุนงงและคลายความเกรี้ยวกราดลงแปรเป็นความพิศวงครามครันกระพริบตาอย่างมึนงงร่างของเฉลยลึกลับห่อตัวอยู่ในอุ้งมือทั้งสองอ่อนนุ่มละเมียดละไมเกินกว่าที่คิดไว้และใบหน้าก็ผุดผ่องยองใยรับแสงจันทร์ผิดไปจากบุรุษเพศมิอาจจะกล่าวได้ถูกว่ารัศมีดวงตาคู่นั้นฉายแววหวาดกลัวตกใจหรือวิงวอนเช่นไรทัศยุปัดผ้าคลุมศีรษะออกในทันใดก็อุทานออกมาเบาๆเมื่อมองเห็นเส้นผมยาวสยายถักไว้ด้วยไหมหลบซ่อนอยู่ภายในผ้าคลุมหลุดกระจายดำคลับอยู่เต็มแผ่นหลัง อาฮ่านี่เจ้าคือใครกันนี่ราชาแห่งวณิพกพึมพำปนหัวเราะต่ำกระชากตัวมากลางห้องและใช้มือข้างหนึ่งจุดคบเพลิงขึ้นเมื่อความสว่างแผ่ไปทั่วห้องจึงมองเห็นภาพใบหน้านั้นได้ถนัดดารุณีรุ่นคะนองร่างเปรียวในตาคมยืนอยู่อย่างฐานะเฉลยในอุ้งมือมิอาจจะกระทำความจ่างกระชัดให้แก่สายตาของทัศยุได้เพียงครู่หนึ่งคลับคล้ายคลับคลาวว่าจะเคยเห็นที่ใดมาก่อนแต่ก็นึกไม่ออกใช้มือข้างหนึ่งขึ้นปิดพักของนางไว้เหลือแต่ดวงตาแจ่มกระจ่างทั้งคู่เอียงคอพิษอยู่อึดใจเดียวก็ดีดนิ้วเปาะร้องว่าอ่ะนึกออกแล้วเจ้านั่นเองเจ้าของผ้าขาวที่โยนมาให้แก่ข้าขณะที่เกิดเรื่องกับทหารอารยันเกเรเมื่อเช้านี้ไม่นึกเลยว่าจะงามถึงเพียงนี้แต่อะไรก็ช่างเถอะข้าอยากจะถามเจ้าว่าเข้ามาในเคหะของข้าในเวลาเช่นนี้เพื่อประสงค์อันใด นางมิได้ตอบห่อริมฝีปากเหมือนจะนิ่งคิดเฉยอยู่เช่นนั้นทัศยุถามซ้ำมาอีกจึงเหลือบเนตรขึ้นศพนิดนึงแลยิ้มเอื้อมมือมาจับผ้าแพรสีขาวที่ทัศยุยังผูกติดอยู่กับคอเล่นทัศยุปลดออกโยนคืนไปให้ เอาเอาคืนไปและตอบมาว่าเจ้าเข้ามาทำไม อนิจจาบุรุษฉกรรจ์ นางเอ่ยขึ้นช้าๆด้วยเสียงอ้อยอิงเดินช้าๆด้วยลีลาอันอ่อนช้อยไปรอบห้องแกะปมผ้าในมือเล่นพลางชำเลืองมองดูทัศยุซึ่งยืนกอดอกจับตาดูนางอยู่ตลอดเวลา สมบูรณ์ไปด้วยพลังและทรงโฉมประโลมตาประหนึ่งกฤษณาเทพบุตรทว่าดวงจิตพิลึกล้ำอำมหิตผ้าผืนน้อยนี้ของข้ายามเมื่อถึงคราวคับขันก็ได้เคยใช้ให้เป็นประโยชน์มาแล้วเป็นเพื่อนคอยช่วยเหลือและปลอบประโลมซับให้แม้กระทั่งหยาดเหงื่อและโลหิต ชูผ้าผืนนั้นขึ้นพิจารณาดูรอยด่างดวงของโลหิตที่ทัศยุเช็ดออกจากบาดแผลที่เกิดแต่หอกของทหารเมื่อเช้าแล้วโยนขึ้นบนอากาศปล่อยให้มันลอยต่ำลงมาวางราบอยู่กับพื้นที่เปรอะเปื้อนไปด้วยฝุ่นละอองสายตาของนางทอดลงจับอยู่ที่ผ้าผืนนั้น ครั้นพอสิ้นธุระไร้กิจที่จะใช้มันอีกก็โยนคืนอย่างปราศจากใยดีมายังเจ้าของโดยมิคำนึงถึงความปรารถนาอันดีของเจ้าของที่มอบให้ไปด้วยจิตใจที่ทุ่มทอดให้ทั้งหมดมิผิดอะไรเกษตรมูลฝอยที่หาค่าไม่ได้สามนางผู้เป็นเจ้าของอุตสาห์สละเส้นแม้กระทั่งศักดิ์ศรีแห่งความเป็นกุลสตรีของตนเองติดตามมาด้วยใจห่วงหวังจะเยี่ยมเยือนและสอบถามว่าบาดแผลที่ถูกซับด้วยผ้าผืนนั้นเนี่ยหายเรียบร้อยเป็นปกติแล้วหรือไฉนกลับถูกเขย่าตะคอกถามปลาหนึ่งจะดื่มเลือดกินเนื้อว่าเจ้าเข้ามาทำไมฮะโอ้ยช่างน่าอนาถเหลือ ทัศยุเงียบโสดสดับกระแสเสียงเอื่อยอ่อยของนางกระพริบตาเปรอแล้วหัวเราะก้าขึ้นอย่างขบขันยิ่งนักก้มศีรษะให้ด้วยอาการเยาะ ดูก่อนนางผู้อารีและมีเมตตาจิตอันประเสริฐฉะไหนเลยเล่าข้าจะมิสำนึกในบุญคุณของนางที่เป็นเจ้าของผืนผ้าผืนน้อยที่ซับเหงื่อและเลือดของข้าซ้ำยังซาบซึ้งในความปราณีแห่งนางนักที่อุตส่าห์สละศักดิ์ศรีแห่งกุลสตรีเข้ามาเยี่ยมเยือนข้าจนถึงในเคหะซ้อมซ่อแห่งนี้แต่ให้ธรณีแยกเถอะข้าพิศวงนักว่าตาข้าฝาดไปหรือไรเมื่อเปิดประตูก้าวเข้ามาเห็นใครคนหนึ่งหรือคนอะไรกุกกักอยู่ที่มุมห้องด้านโน้นไม่ผิดอะไรกับนางแมวป่าหาเหยื่อและพอได้ยินฝีเท้าแห่งข้าก็ถลาไปที่หน้าต่างรวดเร็วปานจะบินถ้ามีดของข้ามันช้าไปอีกนิดเดียวคงจะไม่มีโอกาสได้รับความปราณีเยี่ยมเยียนจากนางเป็นแน่ ข้าเป็นสตรีขวัญอ่อน นางเอ่ยมาในเสียงเอื่อยๆเช่นเดิมดวงตาอันคมกริบเหลือบไปทั่วห้องอย่างระมัดระวังท่านตวาดก้องเข้ามาข้าก็ตกใจเสีย ทัศยุหัวเราะกล้าวกระชากแขนนางเข้าไปใกล้ถามแผ่วต่ำจริงจังด้วยสำเนียงขู่ตะคอกว่า บอกมาตามตรงเจ้าต้องการอะไรที่นี่ นางร้องก้องขึ้นด้วยความตกใจทัศยุใจหายว่าปิดปากนางไว้โดยเร็วเหลียวหน้าเหลียวหลังลอกแลกนางหัวเราะคิกลอยหน้าท้าทายอยู่อย่างไม่สะทกสะท้านทัศยุสบถพึมพำตะคอกถามนางอีกและนางก็ร้องแหลมขึ้นอีกราชาแห่งมณิภกรีบตะครุบปากนางไว้มั่นนางแมวป่าบัดซบเจ้าจะร้องหาอะไร ร้องให้ชาวบ้านเขารู้สิว่าทัศยุบุตรชายของนายกุเวนฉุดเอาผู้หญิงเข้ามาไว้ในเคหะ ทัศยุอุทานออกมาด้วยความตกใจในถ้อยคำของนางช้าๆนางแมวขโมยนี่ข้าจะตกเป็นจำเลยไปแล้วกระนั้นหรือ อ๋อมิทราบนางบอกหน้าตาเฉยพูดแก่ข้าให้ดีนะขืนเอะอะข้าจะกรีดร้องให้ก้องเทียวดูซิว่าชาวบ้านจะหาว่าข้าเข้ามาขโมยของของท่านหรือจะเชื่อว่าท่านฉุดข้าเข้ามาลองดูไหมเอ่ยกล่าวจบนางก็ขยับจะอ้าปากร้องอีกทัศยุละล่ำละลักเพราะหลงกลโดยไม่รู้ตัวอุบอิบสบถอยู่ในลำคอช้าอย่าร้องสำคัญนักหน้านางแมวป่าตัวเนี้ยเจ้าจะเอายังไงก็เร่งว่ามา นางหัวเราะเสียงใสนิ่งเฉยเสียทำเป็นทองไม่รู้ร้อนมิหนำซ้ำยังครางเพลงเบาๆอย่างสบายอารมณ์เดินสำรวจตรวจตราไปทั่วห้องและกระโดดขึ้นไปนอนอยู่บนเตียงของทัศยุราชาแห่งวณิพกงุ่นง่านขัดเคืองยิ่งนักในที่สุดก็หัวเราะออกมาเดินเข้าไปเท้าเอวอยู่ใกล้ๆบอกข้าเถอะแม่นางนกป่าเอ้ยอันใดเป็นความประสงค์ของเจ้าที่เข้ามาในนี้ นางเลิกคิ้วขึ้นถามอ้อยอิงว่า จะเรียกข้าให้ไพเราะกว่านี้ไม่ได้เจียวเหรอช่างเปรียบเทียบข้าเสียไม่น่าฟังเลยก็เจ้าไม่ได้มีลักษณะการปรับเปลี่ยวว่องไวและเต็มไปด้วยเล่ห์ประหลาดล้ำเยี่ยงนั้นดอกหรือเอาเถอะข้าจะขอเรียกนางว่านางผู้เจริญสิ่งใดเป็นความประสงค์ ก็หาได้มีคำตอบจากนางอยู่ดีนั่นเองปากครวญเพลงและนิ้วเรียวเขี่ยอยู่ที่สร้อยมรกตที่แขวนอยู่กับคอพอสายตาของทัศยุเหลือบไปพบสร้อยเส้นนั้นก็ลืมตาโพลงฉุดนางขึ้นมาจ้องแน่วแน่ร้องว่าอาเจ้านั่นเองบุตรีของสินธุแม่นักระดำผีเท้าลมกรดที่เกือบจะทำให้ข้าถูกฆ่าตายโดยอาคันตุกะต่างแดน นางหัวเราะเห็นฟันขาวเป็นเงาหมุนตัวไปยืนอยู่กลางห้อง เมื่อเห็นผ้าขาวท่านรู้ว่าข้าคือนางหนึ่งที่มอบให้แก่ท่านเมื่อตอนเกิดเหตุกับอารยันและเมื่อเห็นสร้อยเส้นนี้จึงเพิ่งจะรู้ว่าเจ้าของผ้าคือนางระบำร้องเพลงขายลูกสัตว์เมื่อบ่ายบัดนี้ยามเมื่อเห็นข้าเข้ามาอยู่ในเคหะของท่านขณะนี้แล้วยังจะรู้หรือไม่ว่าข้าประสงค์สิ่งใด ทัศยุจ้องมองดูนางมิวางตายิ้มน้อยๆขณะที่ส่ายหน้า ข้าไม่เคยเข้าใจอะไรเจ้าเลยนอกจากดวงตางามของเจ้าทั้งคู่ซึ่งฉายแสงท้าทายบุรุษทั่วแผ่นดิน นางเคลื่อนเข้ามาหมุนกายช้าๆด้วยอาการอันยวนหัวใจอยู่เบื้องหน้าของทัศยุแล้ววนนิ้วเรียวอยู่กับอุระของราชาแห่งวณิพกต่อประโยคให้ว่า แม้แต่ท่านเองทัศยุสถานสั่นกลิ่นหอมจางๆจากเกศาและผิวละเมียดของนางโชยมากระทบนาสิกประสาทกระทำให้เกิดความรันจวนใจยิ่งนักนางช้อนสายตาขึ้นเอ่ยมาด้วยเสียงหวานเย็นว่า ข้าจะเข้ามาขโมยแหวนของท่านที่ได้รางวัลจากพิษณุมหาราช ทัศยุเลิกคิ้วขึ้นยกนิ้วที่ประดับแหวนขึ้นดูแล้วหัวเราะเบาๆ อนิจจาสิ่งนี้เท่านั้นเองหรอกหรือที่เรียกเจ้าให้เข้ามาหาข้าโดยอาการอันแผ่วเบาประดุจเงาของปีศาจเอาเถอะดุสิดาเอ้ยเห็นแก่ปรารถนาอันแรงกล้าของเจ้าเมื่อเจ้าอยากได้มันจริงไซจงเอาไปเถอะสิ่งนี้เป็นรางวัลจากทัศยุในการอาจหารผิดหญิงของเจ้า จับมือนางขึ้นกำแล้วบรรจงสวมแหวนให้สีหน้าของนางเปลี่ยนไปทันทีด้วยคาดมิถึงมาก่อนว่าทัศยุจะมอบให้โดยง่ายดายเช่นนั้นกัดริมฝีปากตะลึงไปครู่หนึ่งแต่ทัศยุมิทันสังเกตเห็นเงยขึ้นถามว่า จะพอใจหรือยังนางมิได้ตอบก้มลงหยิบผ้าที่ปล่อยให้หลุดลงกับพื้นเมื่อสักครู่นี้ขึ้นมาเป่าฝุ่นละอองออกและผูกเป็นเงื่อนปริศนาไว้ที่คอทัศยุกระซิบว่า ค่ายผ้าผืนนี้แก่ท่านด้วยหัวใจทั้งสิ้นมันเป็นกรรมสิทธิ์ของท่านแล้วจงอย่าคืนมาให้ข้าอีก มิทันที่จะหมดประโยคของนางทัศยุคล้องเอวอรชรดึงเข้ามาแนบกายแล้วโอดกอบแนบแน่นก้มลงประทับจุมพิษสนิทแนบลงบนริมฝีปากแดงเรื่อย้อยยายั่วหัวใจบุรุษให้ลืมตนด้วยอาการกระทำอันนอกสำนึกนอกจากจะเกิดขึ้นด้วยพิษรันจวนใจเกินกว่าที่จะต้านนางอุทานอะไรออกมาคำหนึ่งขยับจะดิ้นแต่แล้วก็ระทวยไปด้วยพิษจูบอันรุนแรงเร่าร้อนนั้นบิดละเร่าอยู่ในวงแขนของทัศยุสั่นสะเทือนไปตลอดทั้งร่างและหัวใจนานเท่านานจากรสสัมผัสอันรนจิตนั้น เมื่อทัศยุคลายวงแขนออกอย่างมึนงงนางสวนกายไปติดผนังด้านหนึ่งหายใจสะท้อนหอบริมฝีปากระริกสั่นและแววตาเป็นประกายประหลาดจับมาที่ทัศยุแน่วแน่คล้ายจะเอ่ยถ้อยคำใดๆออกมาแต่แล้วก็หันหลังกลับเพ่นแผลวออกไปทางหน้าต่างด้วยอาการอันว่องไวปราเปรียวมิผิดกับนกป่ายามตระหนกแล้ววิ่งหายลับไปในเงามืด ทัศยุร้องเรียกแล้ววิ่งตามมาชะโงกหน้าดูที่หน้าต่างก็พบกับความว่างเปล่า